โอ้ชอบดีกา
แม่งติด
ไม่ต้องไปกา
ฮะ
มึงไม่กินกา
ฮะ
อะไร
มีคนเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย
อะไร อะไร
มีคนเข้าไปแล้วมั้ง
นี่อย่าแตกตื่นอย่า
มีคนเข้าไปแล้ว
พี่บอล
แตกตื่นอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่น
ตกใจพี่บอลนี่
มึงใจเย็นมึง
อย่า
ตกใจ
ใจเย็น
แตกตื่น
พี่บอลตกใจพี่บอล
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
อย่าแตกตื่น
ไม่ผมตกใจพี่บอลผมตกใจพี่บอล
อย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่น
อย่า
อย่าแตกตื่นมันอยู่ในความสงบมันอยู่ในความสงบ
ตกใจพี่บอล
มันอยู่ในความสงบ
ไอ้ตกใจพี่ทำไม
ไอ้ที่นาฬิกาเป็นเทนนี่หว่าเพิ่งเห็นว่าพี่ม่อนใส่นาฬิกาเป็นเทน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไอมอนอยู่ข้างล่างเหรอข้างหลังเหรอ
เอออยู่ข้างหลังว่ะเดี๋ยวพี่ม่อน
ไอมอน เฮ้ย
เออ
โอ
ไอ้เหี้ย้ อุลตร้าแมน
เอ้ยมันมันมันไททัน
อุลตร้าแมน
เฮ้ย
ตาแมน
ใครเอากูไป
แค่มาดึงขาผีดึงขา
ไอ้ตรงนี้แหละของจริง
นี่แหละของจริง
ให้ให้มันเดินไปก่อน
ของจริง
ให้มันเดินไปเอง <laughs> กูไม่ไปไหนละ
มันมันมีไว้ทำอะไร
ไปเลยเฮียบ๊ายบายเก็บเก็บเทียนด้วย
มันแอบแอบก็ไม่ได้นะมีไว้ทำอะไร
ไปเร็วเก๋อก็กลัว
โกโก้กัว
โบทโบทเราวันนี้ดีกว่าโบท เราเราหน่วยหน่วยหน่วยกลัวตายหน่วยกลัวตาย <laughs> ปล่อยให้หน่วยกล้าตายมันมัน มันเดินไป
เคลียร์
ไอ้โบทมานี่
เคลียร์เคลียร์
มึงยืนไม่ได้ตรงนั้นอ่ะมึงอย่ายืนตรงนั้นไอ้โบ
เคลียร์เคลียร์
ท
มันเป็นอะไรอ่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
พี่มอนมาแล้วพี่มอน
ไอ้หน้า ไอ้หน้า
อะไรไหนพี่มอนไปไปเปิดในเรื่องสิพี่มอน
เชื่อพี่ อ่ะมึงจะออกก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปหน่วยหน่วยกล้าตายก็ได้ไม่เป็นไร
ขอขอเปิดไอ้พวกนี้ก่อน
เปิดทำไมเหรอ
เปิดประตูให้หมดก่อน
หน่วยกล้าตายไงหน่วยกล้าตาย
หาที่จุกเหรอ
หน่วยกล้าตาย
หาที่จุกเหรอ
ใช่
เอาไงเอาไง
ต้องหาที่จู
ไม่หาที่
จะเอาไง
ไม่หาที่จุกเหรอ
เอาไงไปหาเขาปะล่ะ
พี่ว่าผีมา
ไปเลยพี่เกียร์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 อะไร
มา ไอ้คิว
ตกใจพี่บอลจริง
ตกใจทำไม ไม่รู้ว่าตกใจพี่กูแก
ผมตกใจพี่จริงเนี่ย
เดี๋ยว
น่ากลัว
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ
ตามมา
เบไอ้บูธไอ้บู
อ่ะ
ธ
เอ้ย กดชิปมา
มึงแน่ใจเหรอ
ชิปวิ่ง
มึงแน่ใจเหรอ
ชิปวิ่งระวังด้วย
เราไป
บูธ
เดี๋ยว
เราตามเราตามไปแล้วไงเราก็รอด
ตามมาตามมา
เออแต่
นี่
ดูจะวิ่งเร็วจะวิ่งเร็วจะวิ่งเร็วค่อยๆวิ่ง
เบอร์
อะไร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  แต่กันก็แตกเฉยๆอ่านในเรื่องเลย
ไอ้เหี้ยไอ้อะไรเนี่ย อ่าน
อ่านเรื่องกัน
สคริปต์ด่วนด่วน
จะคิดไหม
สกิปไปไม่มีอะไรหรอกโอ้โหข้างนอกเนี่ย
เออก็กลัว ไปเร็วก็ก็
เนี่ย ให้ให้
มันได้
กลัว
บูธให้
มันได้ดู
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูไม่ไปแล้ว
ได้หนูตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
กูกูรอฟังไอ้ไอ้บูธไอ้บูธกรีดดีกว่า
เอ้ย
ไอ้เชี่ยโอ้โห เสื้อแดงๆจะไว้ใจได้
อุ้ย
เห็นเลยไหมเห็นเลยไหม
เปล่า
พี่บอลเสียงหัวใจมา
ไอ้เหี้ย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 
คนอยู่ในความอยู่ในความสงบมันจะสั่นกระดิ่งแล้วอยู่ในความสงบคนอยู่ในความสงบ
กูวิ่งไล่
ทำไมกูเดินอ่ะ
พี่บอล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 ไล่เราพี่บอลไล่เราแอบ
ทำไมกูเดิน
ทุกคน
พี่บอลแอบมันมาแล้ว
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลพี่บอลเราผมพี่บอลเราผมแล้ว
ทุกคน ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลเราผมแล้ว
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
กู
ทุกคนอยู่ในความสงบ
กู
ทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ
ไอ้เหี้ย
กูต้องไปลดเสียงอีกแล้วเหรอ
ทุกคนทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลไล่ผมนี้
ทุกคนทุกคนอยู่ในความสงบ
มันมันตามมาเลยอ่ะ
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคน
พี่บอลมันมาข้างประตูมาออกหน้าประตูพี่บอลมาโอบลงพี่บอลพี่บอลตาย พี่บอลมาด้วยตายแล้วพี่บอลตายต่อหน้าผมเลยพี่บอลพี่บอล
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลเสียต่อหน้าเลย
ทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลมาแล้วมันมาดาวมาแล้วพี่บอล
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ
โอ๊ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอะไรไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
กูเจ็บคอ กูเจ็บท้องไอ้เหี้ยกูเจ็บท้อง
ไอ้สัตว์แล้วแม่งกูเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลโดนแดกเข้าเลยมีเลยอ่ะมันวิ่งเลยอ่ะพี่บอลกำลังโดนแดกผมหนีเลยอ่ะ
โอ๊ย
ทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ
มึงใจเย็นใจเย็น โอ๊ยกูน้ำตาไหล
ทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่บอลไม่โดนมันพี่บอลไม่โดนมันแดกอ่ะผมผมวิ่งออกมาก่อนเลยอ่ะคนนี้ผมเอกพี่บอลไม่เอก
น้ำตาไหล
หนูกูอยู่ไหนวะหนู
อยู่หน้าห้องเลยพี่บอลได้ยินไหมเนี่ยเนี่ยมันวิ่งมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าห้องยอดเปิดเลยเปิดดูดิมาอยู่ขวามือ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
ขวามือ ขวามือพี่บอล
สวัสดีพี่ม่อน
มันเดินอยู่เลย
พี่ม่อนสวัสดี
มันเดินไปเมื่อกี้
โยโย่
พี่ม่อนเห็นหนูวะพี่ม่อนพี่ม่อนเห็นหนูวะ
ไอ้พี่ไม่เห็นว่ะตรงเนี้ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
ทุกคนอยู่ในความสงบเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
แอบแอบมานี่ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
กู
ปิดไฟ
เฮ้ย
ปิดไฟ
ไม่ไม่มันอยู่ข้างหน้า
พี่บอลมา
มันอยู่ข้างหน้าใจเย็นใจเย็นไม่เราไม่ต้องไปไหนไอไอพวกนั้นมันเซียนมันมันสามารถผ่านได้
ไปแล้วพี่ม่อน พี่ม่อนไปแล้วพี่ม่อน พี่ม่อนไปแล้ว
เสียอะไรพี่บอลโดนแดกอยู่เลย
ไปแล้ว
<laughs> ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นมันมันห้าว
พี่ม่อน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 ไปไหนพี่ม่อนพี่ม่อนหาย
มามามันมามันมา มันมามันอยู่นี่
มาเลยมันอยู่ขวามือแล้วเนี่ยมันอยู่ขวามือ
มันอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กู
ว้าว ดูเลย ดูเลย
พี่ม่อนพี่ม่อน
แล้วทำไมกูไม่ตายวะทำไมมึงตายวะ
พูดอ่ะ
ไอ้โบ๊ทได้มาห้องนี้
ไอ้เหี้ยมันไหนวะ เอาสวัสดีบุ๊ท
มากอ่ะ
กูชอบกูก็
ไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้เคลียร์เคลียร์เคลียร์มานี่ตามมาตามมา
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเคลียร์บอกเลยโคตรเคลียร์
ไอห้องนี้ไม่มี
มันอยู่กับกู
หนูหนูหนูปิดหนู
ไอ้ยมันไปแล้ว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 
เรียบร้อยโดนแดกอะไรเหี้ย
พี่บอสพี่บอสด้วยพี่บอสผมด้วยพี่บอสผมผมลงทาง
มึงอยู่ไหน
พี่บอสผมลงทางไอ้เหี้ย
หนูอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหน
กูไม่เห็นหนูหนูมันมีตดเนี่ย
มึงตายก่อนได้ไหมมึงตายก่อนได้ไหม
พี่บอสลงทางพี่บอสลงทางผมไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วพี่บอส
มึงตายก่อน มึงตายก่อน
พี่บอสมันอยู่ตรงนี้
ทุกคนอยู่ในความสงบ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่มามามา วิ่งมาวิ่งมา
พี่บอสลงทางเลย
มึงวิ่งมามึงวิ่งมา
ผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวจริงพี่บอสพี่บอสผมไม่ไหวจริง
มึงวิ่งมา รีบวิ่งมารีบวิ่งมาเร็ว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 รีบวิ่งมา
มันเข้า
โอเคอย่าอยู่ใกล้ประตูอย่าอยู่ใกล้ประตูมันมันเข้าประตูไม่ได้มันเข้าประตูไม่ได้
พี่มอนมันมันเข้าไม่ได้พี่มอนมันเข้ามาได้พี่มอนพี่มอนจูมาแล้ว กูจูเก่งมากกูจูเก่งมากกูจู
พี่บอลเลย
เย้
กูจูเก่งมาก
เลยตอนตอนผมจะวิ่งกลับมามันมันวิ่งผ่านหน้าผมเลยอ่ะ
เย้ เย้ เย
ไม่วิ่งผ่านหน้าผมเลยอ่ะ
้ เกินเกิน
กูจูเก่งมากกูจูเก่งมาก
แล้วผมวิ่งไม่เอาอ่าวเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ไอ้ติ๊กอยู่ไหนวะ
แล้วอะไรแล้วอ่ะ
ไอ้ยเจอหนูแล้วเจอหนูแล้วพี่มอนเจอหนูแล้ว
ไอ้บูธอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงหน้ามันจูกูจูเหมือนกัน
กูอยู่ห้อง safe อยู่ห้อง safe เปิดเปิดประตูให้ไอ้พวกนั้นมันเข้า
ปิดประตูหนี
จะติดเด็ดมันไม่เจอกูไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ห้องนี่แหละ
พี่วัดมันอยู่ขวามือพี่วัด
เอาบ่อย
ไอ้ยี่ตกใจพี่มันทะลุ
อะไร
คือหนูไปเลย
มึงอย่าตกใจดิกูตกใจไปด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างหน้าข้างหน้า
พี่ มันเข้ามามันเข้ามา ติดกระตุ้นชนะมันเลยอ้าว ข้าวไอ้ติ๊กกูข้าวไอ้ติ๊กกูข้าวไอ้ติ๊ก
ไอ้เหี้ยมันเอากูไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่วัดนะ
เอาหนูไหม
ติ๊กเจอหนูป่ะเนี่ย
มึงไปสวนกันยังอ่ะ
เจอแล้วผมเจอแล้ว
ไปสวนกันยัง
เจอแล้วตัวที่สองเนี่ย เดี๋ยวผมกลัวไม่ดักเกิดอ่ะไม่ชอบดักเกิดดิ
มันเจอไอ้ติ๊กมันวิ่งมาหามึงติ๊กติ๊กมันวิ่งตามหลังไปเลยติ๊ก
ไอ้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 ตัวเหี้ยไอ้ตัวเหี้ยกูแอบแล้ว
ติ๊กหลังมึงติ๊ก ติ๊กมันวิ่งตามหลังไปเลยติ๊กระวัง
แอบกูแอบ มองไม่เห็นมันมองไม่เห็นแบบ กูเนียนมาก
ไอ้นี่มันวิ่งมันวิ่งมันมันมันวิ่งตามตูดไอ้ติ๊กไปเลยอ่ะ
กูโคตรเนียน กูโคตรเนียน
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์
โคตรเนียน
ห้องห้องเกิดก็ safe ไงก็สองห้องอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตกใจพี่ม่อน
กูเห็นกูเห็น ต่อหน้าต่อตากูเลยต่อหน้าต่อตากูเลย
ไอ้เหี้ย
ใจคอไม่ดีละไอ้เอ้ย
ถ้าปิด
ไอ้เหี้ยมันตามหลังกูไอ้สัตว์โอ้โอ้ my god ไอ้เหี้ย
รอไว้พี่มอนรอไว้ มอนรอไว้เดี๋ยวผมผมเอาแล้วผมเอาแล้วผมผมมาแน่ผมมาแน่ผมมาแน่ผมบอกเลยผมมาแน่ผมมาแน่
ไอ้เหี้ย
เย้อีกอันเดียวมีหนูตัวเดียวสู้สู้สู้
เฮ้ยเอียนเนื้อเอียนเนื้อเอียนเนื้อสู้สู้สู้
สู้สู้สู้
สู้สู้สู้
โคตรเหนื่อย
สู้สู้ครับสู้สู้ครับทุกคน
สู้สู้ครับสู้สู้
ว่ามันยากกว่าเดิม
พี่สู้ๆไอ้เหี้ย
ทุกคนสู้
ห้องไหน
กูเหนื่อย
ติ๊ก
ที่มันมีหนู
แล้วเนี่ยตายหลาย
ติ๊ก
ไอ้นี่เจอหนูแล้วเจอหนูแล้วเจอตัวท้ายแล้วเจอตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
รอบเลยอะ ไอเดี๋ยวกูล่อให้
ติ๊กติ๊กถ้ามึงจะหนูมันจะมาไม่ได้ติ๊ก
อย่าอย่าไปซ้ายอย่าไปซ้ายอย่าไปซ้ายมันอยู่ซ้ายเว้ยอันนี้มาขวาดีกว่า ไอ้ยุ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เหี้ยกูตกใจ
ไม่เคยชินกับพี่มั่นเลย
มานี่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 
ติ๊กเดี๋ยวกูฟาดติ๊กแต่กูรับเป็นโล่ให้ติ๊กมึงทำเลย
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวกูเป็นโล่กูเป็นโล่
ให้พี่มอนไปแทงด้วยคนหนึ่งอ่ะ
เออพี่มั่นแทงเฮ้ยไอพี่มั่นแทงพี่มั่นแมวแมวแมวทั้งบาท
แน่ใจเหรอ
เนี่ย
ออกแล้ว
มึงโล่ไงมึงโล่มึงโล่มึงวิ่ง
ออกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอามันเอาแต่คนมีหนู
เฮ้ยอาจารย์โอ้ย
ไอ้แล้ววิ่งมา วิ่งมา
กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว
พี่มั่นโดนหนูด้วยพี่มั่น
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้อาจารย์
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
กูโดนรอบสองกูโดนรอบสองไอ้เหี้ยกูก็
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อันนี้รอดไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
รอรออยู่ตรงตรงนี้มี
นึกอะไร
กูเกิดแล้วเจอมันอีกไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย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 
มามา
มามันอยู่กูมันอยู่กู
เฮ้ย
อย่ามองอย่ามองวิ่งวิ่ง
มันเดินไปข้างหน้า
ไปไปไปสั่งละครั้งแล้วสั่ง
มันเดินไปข้างหน้ามันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
เอาเอา
สั่งละครั้งแล้วสั่งละครั้งแล้วเออ
สวย
สวย
ไปเลยไปเลย
ไป
ไป
นี่มานี่เออนี่มานี่
หานี่ทางนี้
ไป
อันนี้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 ไอ้
ไป
ไป
นี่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 
ไอ้บุ๊
ไปไป
ไปเลยไปเลย
เปิดเปิด
เออ
กดตัวอีกดตัวอี
กดกด
ครูดาวไอ้เหี้ยครูดาวเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูอ่ะ
ไอ้ boss อ่ะ เอา
วัดมาไม่เป็นพี่วัด
กดที่ไหน
กูทางไหน
มาไม่เป็น
กูมาไม่เป็นกูมาไม่เป็น
กดที่ไหน กดที่ไหน
สวนอยู่ไหนวะอ๋อเอาเจอแล้ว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 ไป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 
เออนั่นแหละไปกดไปกด เออนั่นแหละไป เอ้ย